Intuitive Surgical คือผู้พัฒนาและผลิตระบบหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดชื่อดังอย่าง Da Vinci ซึ่งถือเป็นนวัตกรรมที่เข้ามาปฏิวัติวงการศัลยกรรม รายได้หลักมาจาก 3 ส่วนคือ 1. การขายระบบหุ่นยนต์ Da Vinci ซึ่งเป็นเครื่องมือหลักสำหรับโรงพยาบาล 2. เครื่องมือผ่าตัดและอุปกรณ์สิ้นเปลือง ซึ่งต้องใช้เปลี่ยนใหม่ทุกครั้งที่ผ่าตัด 3. ค่าบริการดูแลรักษาระบบหุ่นยนต์ จุดแข็งคือการเป็นผู้นำในตลาดหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัด ที่มีการลงทุนด้านวิจัยและพัฒนาอย่างต่อเนื่องทำให้เทคโนโลยีมีความซับซ้อนและเลียนแบบยาก และเมื่อโรงพยาบาลลงทุนในระบบดาวินชีแล้ว ก็จะใช้บริการและอุปกรณ์จากบริษัทอย่างต่อเนื่อง การเติบโตด้วยเทคโนโลยีที่ช่วยให้การผ่าตัดมีความแม่นยำ ลดภาวะแทรกซ้อน ช่วยให้ผู้ป่วยฟื้นตัวได้เร็วขึ้นทำให้ความต้องการระบบหุ่นยนต์ผ่าตัดเติบโตอย่างต่อเนื่องทั่วโลก ปัจจุบัน Intuitive Surgical ยังเติบโตอย่างมั่นคง ทั้งจากยอดขายเครื่องจักรใหม่ และรายได้ที่เกิดจากการใช้งานเครื่องจักรที่ติดตั้งไปแล้ว สรุปคือ Intuitive Surgical เป็นหุ้นที่น่าสนใจในกลุ่ม Healthcare Technology ด้วยความเป็นผู้นำและมีโอกาสเติบโตสูงจากความต้องการนวัตกรรมทางการแพทย์ที่เพิ่มขึ้นทั่วโลกครับ